สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ กิเลสไม่เก่งไม่แน่จริงนะมันคงไม่ดึงคนลงอบาย นะมันคงไม่ขังจิตสัตว์โลกนะครับให้อยู่ในสังสารวัฏนานแสนนาน คือใครเนี่ยนะครับไม่เคยปฏิบัติธรรมนะไม่เคยต่อสู้ไม่เคยรบไม่เคยต้านทานต่ออำนาจกิเลสเนี่ย นะก็แสดงว่าท่านไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆนะอาจจะอ่านหนังสือธรรมะฟังธรรมะมาเยอะ นะแต่ไม่เคยรบกับกิเลสจริงๆไม่เคยเห็นหน้าตานะกลเล่ห์เหลี่ยมของกิเลสนะที่มันเข้ามาครอบงำจิตใจนะของนักปฏิบัติธรรม ซึ่งถ้าเกิดใครนะเคยลงมือปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยนะแม้เพียงแค่วันเดียว นะท่านก็จะมองเห็นแล้วครับว่ากิเลสมันจะเข้ามาขวางกั้นอย่างเช่นนิวรณ์5นะครับ นะกามฉันทะนะ เช่นเราบอกว่าเนี่ยนะเราจะรักษาศีล5นะบางทีเดินไปเนี่ยนะเจออะไร สวยๆงามๆสาวสวยมานี่ก็ยั่วยวนแล้วนะ ทดสอบจิตใจ นะเพราะฉะนั้นกามฉันทะเนี่ยมันก็ดึงดูดไว้นะไม่ให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยพ้นไป นะหรือว่าพยาบาท นะความ เรียกว่ายึดติดโกรธแค้น คนที่เคยทำเจ็บแสบกับเราเอาไว้นะทำให้เราทุกข์ให้เราร้อนเนี่ยเราก็เกิดพยาบาท นะทุกครั้งที่นะจะทำจิตให้สงบนะมันไม่ยอมสงบ เพราะมันร้อนนะมันอยากเอาคืนนะมันพยาบาทนะมันอยากจะล้างแค้นนะเอาคืน นะมันก็ไม่สงบเห็นไหมเพราะฉะนั้นนิวรณ์5ก็จะมาขวางนะกามฉันทะก็มาดึงเอาไว้ นะพยาบาทนะก็มากั้นเอาไว้ นะไม่ให้ท่านปฏิบัติธรรมก้าวหน้า หรือว่าแม้แต่ตัวสงสัย วิจิกิจฉาคือตัวสงสัย นะปฏิบัติไปวันหนึ่งเนี่ยโอ้ จะได้ผลเลอนะปฏิบัติไปทำไมทำไมต้องทรมานตัวเอง นะทำไมต้องอยู่ในศีลห้านะ ฉันอยากจะโกหกเพราะว่าการโกหกมันทำให้ฉันได้ประโยชน์อย่างเงี้ย ก็เกิดความสงสัยขึ้นมานะบางคนก็ผ่านสงสัยไปว่า พระพุทธเจ้ามีจริงเหรอ นะหรือว่าเรื่องแต่งนะยิ่งเห็นข่าวดูข่าว นะเป็นถึงระดับเจ้าคุณนะเป็นถึง สมณศักดิ์สูงเนี่ยนะก็ยังปาราชิกนะก็ยังผิดศีลผิดธรรม นะก็ยังโกหกนะก็ยังเสพเมถุน นะโดยที่ไร้ความละอายนะเกรงกลัวต่อบาปกรรมเลยหลายคนก็เลยยิ่งทำให้ไม่เชื่อนะยิ่ง สนับสนุนความสงสัยนะในจิตใจตัวเองเนี่ยมากขึ้นเห็นไหมมันก็กั้นนะไม่ท่านปฏิบัติธรรมก้าวหน้า หรือว่านะครับมันรู้สึกนะจะปฏิบัติธรรมนะบางทีฝึกสติไปสักพักหนึ่งมันก็ง่วง นะมันก็ง่วงเหงาหาวนอนเขาเรียกง่วงมันขี้เกียจ นะมันรู้สึกว่าแหมทำไมมัน เดินจงกรมนั่งสมาธินี่มันยากเหลือเกินนะทุกครั้งที่เดินจงกรมนั่งสมาธินี่ตามันก็หนักหนัก นะมันจะหลับไม่ได้นะบางทีจะนั่งสมาธิมันสับประงกแล้วมันจะหลับไม่ได้นะจะเจริญสตินี่ก็ยากยากนะ มันชวนให้ถอยนะชวนให้ท้อถอยก็คือตัวขี้เกียจ นะ ตัว เขาเรียกว่าถีนมิทธะ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวฟุ้งซ่าน นะเพราะไอ้ความคิดนี่แหละ จิตมันเป็น นักคิดนะจิตมันหน้าที่หนึ่งในนั้นก็คือคิด นะ การรู้คิดเนี่ยคือหน้าที่ของจิตนะจะไปห้ามมันก็ไม่ได้แต่ว่าเราจะต้องอบรม สอนจิตเนี่ยให้มันคิดเป็น คิดในสิ่งที่ฉลาดนะและไม่คิดในสิ่งนะที่มันโง่นะ ต้องสอนมันนะพูดง่ายๆนะเราก็สอนมันด้วยสติด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นไอ้ตัวจิตที่มันเริ่มแรกเนี่ยขาดสติปัญญาเนี่ยมันก็ฟุ้งนะที่ผมก็เล่าให้ฟังอ่ะนะมันเหมือนกับวัวพยศวัวบ้านะซึ่งมันพร้อมจะวิ่งชนนั่นชนนี่ยิ่งถ้าประกอบด้วยนะครับทั้งกามฉันทะทั้งพยาบาท นะมันก็ฟุ้งซ่านนะเรียกว่าพร้อมจะบ้าจะคลั่ง นะพร้อมที่จะชนดะ ตัวนี้ก็เรียกว่าตัวอุทธัจจะ นะตัวกุกุจจะก็คือตัวฟุ้งซ่านนะมันก่อให้เกิดความรำคาญใจเพราะนิวรณ์5นี่เป็นเครื่องกั้น นะสำหรับคนปฏิบัติธรรมนะทั้งมือใหม่นะทั้งมือเก่าเนี่ยนะ ไม่ให้ธรรมะก้าวหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เคยเห็นกิเลสเนี่ยก็แปลว่าเราไม่เคยปฏิบัติธรรม สำหรับนักปฏิบัติธรรมจะเห็นกิเลสนะเราจะรู้เลยว่ากิเลสเนี่ยมันเก่ง นะถ้ากิเลสมันไม่เก่งไม่แน่จริงเนี่ยนะมันคงไม่สามารถสกัดกั้น นะให้คนปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ก้าวหน้าได้ นะมันไม่สามารถที่จะล่อ หลอกนะล่อลวงจิต ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะให้มันหลงไหล นะแล้วก็ทำบาปทำกรรมทำความชั่วความร้ายเนี่ย ดึงคนเนี่ยลงสู่อบาย นะในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ทั้งที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะ เป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละ นะแต่ว่ามันดึงรั้งจิตเนี่ยให้ต่ำกว่าความมนุษย์เป็นมนุษย์ไปแล้ว ที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่าชีวิตหลังลาโลกมนุษย์ส่วนใหญ่จะลงอบายนะสูงถึง 99.95% เราสามารถทดสอบดูที่จิตใจเราที่ปัจจุบันก็ได้นะถ้าจิตใจที่ปัจจุบันเราเนี่ย ไม่มีศีลห้าเลยพร้อมผิดศีลห้าอยู่เสมอ พร้อมที่จะฆ่าสัตว์นะพร้อมที่จะทุจริตนะ พร้อมที่จะประพฤติผิดในกามนะพร้อมที่จะ โกหก กับผิดเป็นถูกกับถูกเป็นผิดนะเพื่อได้ประโยชน์ตนนะแล้วก็พร้อมที่จะทำให้สติเสียไป ความพร้อมเหล่านี้แหละนะในการที่ทุศีลห้า ความพร้อมนี่แหละ นะก็แสดงว่ามันไม่มีรั้วกั้นเลยฮะ มันพร้อมจะไหลลงสู่กำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานอยู่ตลอดเวลาเลย นะเมื่อกายมนุษย์นี้แตกดับลง นะมันไม่มีอะไรคุ้มครองฮะไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาคุ้มครองจิตนั้นเลยนะมันก็จะไหลไป นะเพราะฉะนั้น ใครที่นะเห็นโทษ นะและเห็นประโยชน์ของการ มีชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ก็รีบนะ รีบพัฒนาจิตใจนะให้มีศีลห้านะถึงแม้จะไม่สามารถทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้นะแต่ก็พยายามให้มีแล้วกันพยายามรักษารั้วกั้นนี้ดีนะศีลห้าเนี่ย เพราะว่าศีลห้ามาจากกั้นกำเนิดอบาย นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ แต่ถ้าเกิดสูงกว่านั้นเนี่ยนะครับนะเราก็พัฒนานะให้เราไม่ต้องใช้รั้วกั้นศีลห้าเนี่ย นะด้วยการที่พูดง่ายๆคือยกระดับจิตนะให้สูงขึ้นไป กว่าการมีศีลห้าเนี่ย ก็คือให้มีฮิริมีโอตตัปปะ นะให้มันมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะ ทั้งในที่ลับที่แจ้ง นะที่แจ้งคนเห็นก็ไม่ทำ ที่ลับคนไม่เห็นก็ไม่ทำนะ แต่ยุคสมัยนี้บางทีเราเห็นสื่อสังคมออนไลน์ นะ ที่แจ้งไม่ทำเปลือกนอกเป็นคนดี แต่ที่ลับนี่ทำ <laughs> ที่ลับนี่ก็คือ นะไป ปลอมแปลงอย่างเงี้ยนะ แปลงร่างนะบางคนแปลงร่าง นะเป็น บัญชีหลุมอะไรประมาณนี้นะ เที่ยวเข้าไป ใส่ร้ายใส่ความคนอื่น นะไปส่อเสียดคนอื่น นะครับไป กลับผิดเป็นถูกกลับถูกเป็นผิดนะในผู้อื่นนะก็มีมากนะพวกนี้ก็เรียกว่าไม่มีฮิริไม่มีโอตตัปปะ นะในที่แจ้งอาจจะไม่ทำแต่ในที่ลับทำก็มี หรือไม่บางคนเนี่ยก็เรียกว่า ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมในที่แจ้งก็ทำแบบไม่สนใจเพราะว่าเขาปฏิเสธไปแล้วว่าบาปบุญไม่มี นะเขาก็กล้าทำความชั่วความร้ายในที่แจ้งก็มี นะใส่ร้ายใส่ความ นะทำชั่วทำร้ายอะไรกล้าทำได้หมด นะเพราะว่าเขาไม่เชื่อเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบเต็มขั้นนะไม่เชื่อเลยนะบาปบุญคุณโทษสวรรค์นรกมรรคผลนิพพานอะไรก็ไม่เชื่อสิ นะบรรบุคคลเหล่านี้ก็น่ากลัว ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอำนาจกิเลสนะคือจิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยธรรมดาแล้วมันเป็นตัวรู้เฉยๆนะแต่เป็นตัวรู้ที่มันไม่ฉลาด ถึงต้องอบรมมันบ่อยๆด้วยศีลด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญา ถ้าเราไม่อบรม นะด้วยศีลด้วยสติด้วยสมาธิปัญญาเนี่ย โดยมากมันก็จะถูกกิเลสเข้าครอบงำนะความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันก็จะไหลลงต่ำนะโดยเฉพาะถ้าไม่มีศีลห้ากั้นก็ไหลลงต่ำไปเรื่อยๆนะจนสู่กำเนิดอบาย นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกว่าชาติหน้าไปเกิดเป็นอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเราพยากรณ์ตัวเองได้เลยนะตั้งแต่ชาติปัจจุบันนะดูที่จิตที่ใจตัวเองเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีศีลห้าเป็นเครื่องกั้นแล้วเนี่ยโดยมากแล้วนะเมื่อลาจากโลกมนุษย์แล้วก็จะไม่ได้กลับมาเป็นมนุษย์ ก็จะไปสู่กำเนิดอบายนะแต่เกิดท่านมีศีลห้ากั้นแล้วเนี่ยนะขั้นต่ำเป็นมนุษย์ นะเกิดสูงกว่านั้นเนี่ยมีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะท่านก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ เรื่องจริง สำหรับคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่บ่อยๆ ผู้ที่ฝึกฝนจิตตัวเองบ่อยๆนะเห็นกระบวนการทำงานของจิตอยู่บ่อยๆนะท่านจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยนะไม่ต้องไปถามใคร ในชาติหน้าฉันจะเกิดเป็นอะไรมันจะเห็นนะกระบวนการทำงานของจิต แล้วก็เห็นด้วยนะว่ากิเลสมันก็เก่งนะ แต่ธรรมะก็เก่ง ถ้าธรรมะไม่เก่งก็ไม่สามารถต้านทานกิเลสได้ถ้าธรรมะไม่เก่งก็ไม่สามารถฆ่ากิเลสได้ คือทั้งสองฝ่ายต่างก็มีอำนาจอะนะเพียงแต่ว่าผู้ฝึก ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะจะส่งเสริมอำนาจฝ่ายไหน ถ้าส่งเสริมอำนาจฝ่ายกิเลสกิเลสก็เรื่องอำนาจ นะถ้าส่งเสริมอำนาจฝ่ายธรรมธรรมะก็เรื่องอำนาจ นะเพราะว่าสองอย่างนี้เป็นข้าศึกกัน ผมบอกกิเลสเนี่ยถ้ามันไม่เก่งนะมันก็ ไม่สามารถดึงคนลงอบายได้หรอก ก็เพราะว่ากิเลสมันเนี่ย ไม่ธรรมดานะ กิเลสเนี่ยถ้าไม่เก่งไม่แน่จริงเนี่ยมันคงไม่สามารถดึงคนลงกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานได้ มันคงไม่สามารถขังจิตของสัตว์โลกทั้งหลายนะ รวมถึงมนุษย์เทวดาด้วยเนี่ยนะพรหมด้วยนะมันยังขังจิตสัตว์โลกเนี่ยให้อยู่ในสังสารวัฏก็ยกเว้นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก ซึ่งสามารถหักโค่นอวิชชาได้แต่ว่า ไม่ใช่หักด้ามพร้าด้วยเข่านะต้องค่อยๆสั่งสมกำลังของ สติสมาธิปัญญาด้วยความเพียรนะสร้างอินทรีย์5พละ5เนี่ยให้เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆในการเจริญสติปัฏฐาน4จนกระทั่งอริยมรรคมีองค์8ประการบริบูรณ์เป็นขั้นๆไป ค่อยๆชนะกิเลสนะสังโยชน์เป็นขั้นๆไปนะสุดท้ายก็จะพ้นจากอำนาจกิเลสได้นะเราสู่ไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ